แก๊งของกลุ่มช้างเดง็กนะคะช้างงาเด็กม้าังหล่อค่ะโตแล้วนะบุรุษเด่ยวเกับพี่สมหวังนะคะมาทอเอาไปๆๆไปไปต่อมาอันนี้คนแสนคนแสนควานพระเอกนะคะนคนแสนตามมาด้วยบูทูค่ะใครทำหาตน้องบูทูนี่คือสวัสดีครับ อ่ะค่ะีดไปเลยะ็กะีกตีแซงกตีแซงเมื่อกี้ใครร้องเพลงเอผมนี่ค่ะลี่างานเอกนะคะรายทองคำแล้วก็น้องบุญน้องายบุญนะคะีก็ต้องให้น้องบูอูค่ะ 有永远